นั่น
วันนี้ถ่ายรูป
เต้นจะละ
นี่ให้คนละครึ่งเลย
เร็ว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 เต้นเต้นแข่งกันเร็วเร็ว
ยาย
เร็วเร็วเร็วไปเต้นแข่งกันเร็วเร็วแก้มเต้นอะไรไหม
เต้นเต้นสวยๆใครเต้นสวย
เต้นเลย เต้นนะพี่ใหญ่ถ่ายรูปดูหน่อยนะ
เต้นนะเดี๋ยวตาถ่ายรูปไว้นะ เอ้า เต้นแล้ว เต้น ให้รู้เต้นเนี่ย
เอาเร็วเร็วเต้น
เต้นเร็ว
เต้น
เต้นมาเต้นขึ้น
โอ้ยยัง
เต้น
ฮอด
มีเงียบเต้นไงเต้นไปเลย
โอ้ยแก้มได้แล้ว 100 เนี่ย
เดียวแล้ว
เอา จะเธอเฮียดิ
ไม่ได้เงินนะ
ลุกขึ้นมาเต้นแล้ว